นี่คือคิงแมนเป็นลูกของ
เจ้าไม้ครับ
กับแม่ก็คือ
แม่ใบเฟิร์นของจากเสียต่อนิลนีฟาร์มที่เขาใหญ่เลยครับอันนี้คือนำเข้าสั่งตรงจาก นิลนีฟาร์มเขาใหญ่เลยครับก็ในใจผมก็ถ้าเป็นตัวผู้ก็เขาละตัวหนึ่ง ในรุ่นเดียวกันแต่ผมก็คิดว่าเขาน่ะ มันจะแก้ได้หลายอย่างก็คือคิงแมนใหญ่ด้วยดูหน้าเขาครับดูกระบาลดูดอกเขาพวกแม่พันธุ์เราที่เขาที่แคบๆนะครับหน้าเขาที่ยังไม่สวยคิดว่าคิงแมนปรับได้เขานี่ใหญ่แล้วก็มีเนื้อด้วยดูกระดูกแข้งขา ทั้งใหญ่ทั้งตรงนะครับทั้งใหญ่ทั้งตรงแล้วก็มีเนื้อดูที่โคนหางครับหางก็ยาวโคนหางใหญ่ ความบรรจุเนื้อท้ายเรื่องกระดูกตัวนี้มันครบครับตัวนี้ผมในใจผมนะผมว่าจบแล้วล่ะควาย
ขาหน้าขาหลัง
ท้าย
ความ balance นี่คือลายเซ็นของคำว่านิลนี
ใช่ใช่ครับ
เพราะเสน่ห์แบบนี้จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเป็นลูกของเจ้าไม้
ใช่ครับลูกเจ้าไม้
แล้วก็หน้าเขาแหละล่ะว่านี่คือจะต่างจากพ่อนะพ่อเขาจะดูดุเข้มๆแต่นี่เขาจะเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมควายรุ่นใหม่ๆนี้หน้าตาหล่อขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ครับ ผมว่าหนึ่งเรื่องการเลี้ยงดูเรื่องการอยู่การกินด้วยครับพันธุกรรมกับน้ำเลี้ยงมันครับมันไปด้วยกัน
ใช่ไหมครับ
ก็คิงแมนก็ ดูเนาะหลาๆเนาะสำหรับคนชอบควายผมว่าถ้าชอบเหมือนกัน น่าจะอยากจะฝากคิงแมนไว้ในคอกสักแม่สองแม่ของชาวควายทุกคนด้วยนะครับคือผมคิดว่าผมคัดมาดีมากแล้วล่ะ
ทุกคนตอนนี้กำลังจะมีในเรื่องของชุดโปรโมชั่น
ใช่ครับอยากฝาก คิงแมนไปเป็นลูกเขยในคอกของชาวควายคอกละตัวก็ยังดีครับมาดูว่าเนี่ยที่ผมคัดมาดูกระดูกดูแข้งขาดูหน้าเขาเปิดให้ชาวควายนะครับ
ไม่
20ตัวแรก20ตัวแรก 3,500 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำเสื้อคิงแมนสวยๆแจกอีกนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะทำ
เฮ้ย ในเท่าไหร่ในค่าตัว 3,500 นี้ใช่ไหม
3,500 คือให้ผสมได้2ครั้งครับต่อหนึ่งแม่
ได้เสื้อแขนสั้นตัวหนึ่ง
ได้ผมคิดว่าผมจะทำเสื้อแขนยาวเพราะว่าเนี่ย
อ๋อแขนยาวด้วย
ถ้าเสื้อแขนยาวแบบ
พี่ยาว
พี่ยาวเนี่ย
มา
ก็คือแต่ว่าอาจจะไม่เป็นลายแบบนี้อาจจะเป็นตัวของคิงแมน ใช่ครับเพราะ
แขนยาวนี้ค่าตัวเสื้อตัวหนึ่งก็แพงกว่าแขนสั้นในระดับหนึ่งอยู่นะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็คืออยากให้ได้แล้วก็อยากให้ใส่เสื้อของคิงแมนด้วย
ขอเบอร์โทรเลย
สำหรับคนที่สนใจคิงแมนนะครับติดต่อผมกับลูกพี่ได้เลยนะครับส่วนเบอร์โทรผม 0819644330 นะครับไปผมชื่อพี่เปียกนะครับ
อายุคิงแมนตอนนี้อยู่ที่
คิงแมนเกิด10 มิถุนากรกฎาสิงหากันยาคิงแมน2 ปี 3 เดือนนะครับ
กับความสูงตอนนี้อยู่ที่
161 162 ได้ครับ
โครงการตอนนี้มีแนวโน้มในเรื่องอะไรบ้าง
โครงการตอนนี้ก็คือคิงแมนทับไว้ในคอก หลายตัวนะครับหลายแม่เหมือนแม่ปิ่นเพชรที่ผมคัดมาก็คือ แม่สาว160นะก็ท้องคิงแมนไปแล้วครับ
ครับ
แล้วก็แม่เล็กๆ 100ไม่ถึง140 140กว่าเนี่ยผมก็พยายาม จะทับไว้ทุกไซส์นะครับเพื่อจะดูพันธุกรรมเขาว่ามันจะจ่ายออกมายังไง
อยากทำน้ำเชื้อไหม
น้ำเชื้อนี่อยากทำอยู่ครับแต่ว่าขอให้คิงแมนได้อายุก่อนครับเพราะว่า มันยังไม่โตเต็มวัยครับให้มันเต็มวัยให้มันฟันได้ฟันแท้หนึ่งคู่อย่างเงี้ยครับหรืออายุ3 ปีเต็มอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมค่อยจะทำน้ำเชื้อ แจกจ่ายหรือจำหน่ายให้ชาวควายเราครับ หายากอยู่ครับพันธุกรรมแบบนี้แล้ว 3,500 ผมว่า อันนี้ไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าส่วนตัวผมนี่ผมว่าผมคุ้มค่าแล้วล่ะสำหรับทำเพื่อวงการควายชาวควายเราครับซื้อมาก็แพงอยู่ครับแต่ว่าพันธุกรรมแบบนี้ก็ อยากให้ดูด้วยกันว่าขนาดนี้ถ้าเราไม่ผสมแบบนี้เราจะผสมแบบไหนครับ
เฮียเป็นผู้ให้นะ
ครับ
ล่าสุดนี่ หลังบ้านกับเฮียว่าทุกอย่างเราต้องเดินหน้าผลักดันเครือข่าย
ครับ
ความสุขเพื่อนพี่น้องของ คนรักควาย
ใช่ครับ
ครับวิถีที่มันเกิดขึ้นในแบบสไตล์ฉบับของคำว่ายุคปัจจุบัน เราต้องไปให้ได้
แวะมาดูก่อนก็ได้ครับไม่ใช่ว่าจะผสมเลยหรือว่าอยากให้ช่วยเหลือเรื่องอะไรก็แวะเข้ามาได้ครับอาจจะพี่เปียก จ่าย2 งวดได้บ่อ้ายยังเสียครับลองถามผมเบิ่งครับถ้าอยากได้อีหลีครับ
พูดเล่น 3,500 2 งวด
<laughs> ครับประมาณนี้ครับก็คืออยากให้ได้แต่ว่ามันจะอยู่ในแค่20ตัวแรกนะครับ
นี่ครับเฮีย อะไรนะครับ
เทืองครับเทือง
เฮียเทืองครับ
เฮียเทืองครับคนที่อยู่เบื้องหลังเอ้ยคนที่อยู่เบื้องใช่อยู่เบื้องหลังนั่นคนอยู่เบื้องหน้า
คนอยู่เบื้องหน้าคนโน้น
นั่นคือหัวหน้านะครับนั่นคือกัปตันทีมอันนี้คือผู้ช่วย <laughs> กลายเป็นผู้ช่วยไปแล้ว
ยินดียินดีครับ
โอเคครับ
แวะ
ก็จะมีความสุขที่เราจะได้แวะเวียนเข้ามาแน่นอนโชคทวี99บังเอิญถ้าพี่น้องมาบางวันไม่เห็นหน้าของในการเข้ามาอยู่ในฟาร์มของเฮียเนาะเฮียก็จะมีทำธุรกิจข้างนอกก็คลิปนี้ฝากแชร์ด้วยครับฝากกำลังใจด้วยพอเห็นพี่เขาแล้วก็คือคิงคองคนแชร์เยอะมากก็อยากให้เห็นว่าควายมันจะโตไปถึง2 เมตรได้ไหม ไม่ถึงก็ช่างแต่อย่างน้อยเราได้พัฒนานั่นคือความสุขที่เราได้ทำ
ครับ
ของคำว่าคนอีสานบ้านเฮา
แม่นครับ
จริงแท้แค่ไหนอย่าให้หลานล่าพูดว่าเป็นเรื่องจริง ให้ทุกคนมาเห็นให้มันเกิดจริงจากพี่น้องเองทุกคนไปดูคลิปต่อครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ